คดีน้องชมพู่เคยมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งวิเคราะห์อย่างน่าสนใจดังนี้ สิ่งที่ควรสืบกลับสาบสูญ 1. ไลน์ปลอม 2. ข้อมูลในมือถือเก่า 3. ปลายทางบอกไม่ได้เจอนะแต่ 4. ไทม์ไลน์ที่หายไปเกือบ 2 ชั่วโมง 5. ไทม์ไลน์ผู้ช่วยเสริมไม่ชัดเจน เวลาคลาดเคลื่อน 6. พยานคนหนึ่งเห็นพ่อกลับมาบ้านตอน 9 โมงเศษ 7. พยานอีกคนเห็นพ่อขับรถไถ บนถนนประมาณ 9 โมงเศษ 8. พยานอีกคนบอกพ่อถามหาชมพู่ก่อน 10 โมงเช้า 9. พ่อแม่ขึ้นเขาไปทำไมในยามวิกาลเพียงลำพัง แล้วเวลาปกติที่ชาวบ้านขึ้นเขาไปค้นหา ทำไมไม่ไปร่วมค้นหาเวลานั้น วงเล็บข้อ 9 นี้มีเพื่อนร่วมคอมเมนต์ท่านหนึ่งแสดงความคิดเห็นน่าสนใจเพิ่มเติมค่ะ #เจ้าหน้าที่สอบในส่วนนี้ไหมหรือไม่สอบ #บอกเลยงานนี้น่ะคนมีพิรุธคือเจ้าหน้าที่เต็มๆซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนในโลกออนไลน์มาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะครับคนแรกบอกว่าจริงค่ะ คนถัดมานะครับบอกว่าจริงค่ะฝั่งนั้นเงียบจนงงในงงแต่ฝั่งลุงน่ะจี้จัง คนถัดมานะครับบอกว่าใช่ค่ะอยากรู้มากสอบแล้วแต่ยังบอกไม่ได้หรืออะไรก็ไม่แจ้งประชาชนบ้างเงียบกริบ คนถัดมานะครับบอกว่าใช่ครับทำไมไม่เค้นพ่อบ้าง คนถัดมานะครับบอกว่าใช่ค่ะเราก็สงสัยมานานละ คนถัดมานะครับบอกว่านั่นแหละจะเงียบไปไหนมันติดใจ ลบไม่ได้คนถัดมานะครับบอกว่าพออีกฝ่ายน่ะข้อพิรุธเยอะแยะไม่ค่อยอยากจะสืบ พอลุงพลน่ะกระตุกนิดเดียวตำรวจมาเป็นขโยง คนถัดมานะครับบอกว่า ความพิรุธทั้งหมดที่คุณว่ามาน่ะคุณตำรวจเขาคงเก็บไปหมดแล้วล่ะค่ะถึงได้เปลี่ยนมาเป็นชุดที่4คือชุดปัจจุบันคนถัดมานะครับบอกว่า คือไม่แปลกที่สื่อไปนำเสนอเรื่องลุงพลแทนน่ะเพราะข่าวคดีไม่มีความคืบหน้า คนถัดมานะครับบอกว่าไม่ค้นรถค้นบ้านที่เด็กหาย คนถัดมานะครับบอกว่า วันใหม่ชีวิตใหม่แต่ไม่จำลองไทม์ไลน์ผู้ช่วยแปลกไหม ผ่านมาเป็นร้อยวันกว่า คนถัดมานะครับบอกว่าอะไรปิดหูปิดตาเจ้าหน้าที่หน้ามืดหรือวิงเวียนช่วยตอบทีคนถัดมานะครับบอกว่าทำไมไม่สอบเงียบไปด้วยเรื่องอันใดคนถัดมานะครับบอกว่าขนซูโม่ติดข้างศพน้อง คนถัดมานะครับบอกว่าเห็นบอกว่าเกณฑ์นายตำรวจมือดีอันดับต้นๆลงร่วมทีมเป็น10จ่ายงบประมาณการทำคดีเป็นล้านถามจริงนี่มันคดีลักเพชรซาอุหรือแค่ลักตัวเด็กชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งวงเล็บหรือคดีนี้มันมีอะไรที่ไม่ธรรมดา คนถัดมานะครับบอกว่าจริงค่ะเราคิดว่าจนท.นี่แหละตัวดีคนถัดมานะครับบอกว่าใช่ค่ะหลักฐานที่เขาบอกข้อ1 2 3 4 5 6ก็ไม่ไปสนใจแล้วจะเอาหลักฐานที่ไหนอีก มันไม่มี ที่มีก็ไม่สืบงึดคนถัดมานะครับบอกว่าคืองงในงงมากค่ะข้อมูลพวกนั้นน่ะสามารถสืบสาวไปหาผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้อย่างแน่นอน คดีน้องชมพู่สารวัตรแรมโบ้เคยวิเคราะห์ไว้อย่างน่าสนใจดังนี้ พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดชฉายาสารวัตรแรมโบ้อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญและอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลออกมาวิเคราะห์ว่าหากน้องสดิ้งโกหกหรือไม่พูดความจริงส่วนตัวมองว่า น้องสดิ้งน่าจะกุมความลับไว้หลายเรื่อง การโกหกของน้องสดิ้งที่ไปพูดกับแก๊งจำปาว่านอนหลับ น่าจะมีผลต่อรูปคดีคดีจะเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน หากน้องสดิ้งพูดความจริงทุกอย่าง คดีจะเปลี่ยน เชื่อว่าพ่อแม่และน้องสดิ้งนั้นรู้ดีที่สุด รวมทั้งหากชาวบ้าน มีข้อมูลอะไรก็อยากให้บอกเจ้าหน้าที่ให้หมด ส่วนเรื่องผลชันสูตรออกมาว่าไม่ปรากฏสาเหตุการตายและน้องอาจจะเดินขึ้นเขาไปเสียชีวิตเอง ตนมองว่าเป็นไปไม่ได้เลยเนื่องจากตนนั้นออกกำลังกายเป็นประจำ ด้วยการเดินขึ้นเขากับสุนัขพันธุ์บางแก้วแค่บริเวณตีนเขาไม่ใช่บนป่าที่แบบน้องชมพู่นั้นไปเสียชีวิต ระยะทางที่ออกกำลังกายไปกลับประมาณ2 กิโลเมตรตนยังเหนื่อยสุนัขยังยอมถอย ดังนั้นมั่นใจว่าน้องชมพู่ไม่น่าจะเดินขึ้นเขาไปได้ส่วนรอยแผลที่พบบนแผ่นหลังและข้อเท้า ของน้องชมพู่นั้นตั้งข้อสังเกตว่าร่องรอยที่เห็นนั้นจะเป็นไปได้หรือไม่ว่าเด็กอาจจะถูกไม้เรียวตีหรือถูกทำโทษถ้าเป็นแบบนั้นขนาดผู้ใหญ่เรียกว่าสาหัสได้เลย อยากถามหมอว่าหากเด็กโดนตีช่วงก่อนอาหารค่ำวันที่ 10 พฤษภาคม 63 เด็กจะมีโอกาสช็อกและเสียชีวิตหรือไม่ เมื่อสรุปการวิเคราะห์จากพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยระบุว่า ไม่น่าจะมีผลต่อรูปคดีส่วนพันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดชระบุว่า มีผลต่อรูปคดี และรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดร.กฤษณพงษ์ภูตระกูลผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายรักษาความสงบเรียบร้อยมหาวิทยาลัยรังสิตกล่าวถึง การแสดงความคิดเห็นว่า หากผลจากนิติเวชแพทย์ได้ลงความเห็นว่าไม่พบสาเหตุการตาย ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีคนทำให้ตายและไม่สามารถทำให้คดีจบลง โดยในทางคดีนั้น ก็จะระบุไว้ว่ายังไม่พบผู้กระทำความผิด เพราะหากปิดคดีแล้วแต่ผู้ร้ายตัวจริงยังสามารถลอยนวลอยู่ในสังคมได้ดังนั้นวิธีการสอบสวนจึงต้องเปิดไว้กว้างๆด้านนางสมพรหลับโพป้าของน้องชมพู่กล่าวว่าตนไม่เคยได้ยินเสียงอย่างที่นางตุ่นบอกเพราะในช่วงนั้นมีชาวบ้านตามหาค่อนข้างเยอะตนเองได้ยินเสียง เพียงในข่าว ไม่น่าจะเป็นคนร้าย แต่น่าจะเป็นชาวบ้านที่ออกตามหาสำหรับกรณีน้องสดิ้งที่ให้ข้อมูลกลับไปกลับมาตนก็ไม่กังวลเพราะ ที่ผ่านมานั้นตนก็แสดงความบริสุทธิ์ใจมาเสมอซึ่งยอมรับว่ารู้สึกกลัวแต่ก็ไม่ได้กังวลอะไรขนาดนั้น และตนอยากให้เจ้าหน้าที่ ฟังตนบ้างแต่เมื่อมีอะไรที่กังวลทุกครั้งมันก็ผ่านไปได้จึงไม่อยากคิดอะไรมากแล้วย้อนฟังการวิเคราะห์คดีน้องชมพู่จากสารวัตรแรมโบ้ สารวัตรแรมโบ้ยืนยันน้องชมพู่ไม่ตายฟรีตำรวจรู้หมดแล้วใครทำหน้าที่อะไร บนโลกออนไลน์นะครับมีการเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์และให้ความสนใจหลังจากที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้ไลฟ์สดผ่านทาง Facebook ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับโดยคุณอัจฉริยะนั้น ระบุว่าอาจมีการปิดคดีน้องชมพู่โดยไม่มีคนร้ายและจะปิดคดีด้วยคดีชอจุดคือการตายแบบผิดธรรมชาตินั้นคดีน้องชมพู่ตายฟรีไม่สามารถจับคนร้ายได้ขณะที่พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดชฉายาสารวัตรแรมโบ้อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญและอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลกล่าวว่าประเด็นที่โลกโซเชียลนั้นที่มีการพูดออกมาว่าน้องชมพู่จะตายฟรีตำรวจจะจับคนร้ายไม่ได้ตนขอยืนยันมั่นใจว่าเป็นไปไม่ได้ ตำรวจไทยเก่งที่สุดในโลกตอนนี้ตำรวจกำลังทำงานกันอยู่ ตนเป็นตำรวจที่เกษียณไปแล้ว แต่ก็ได้รวบรวมเงินรางวัลนำจับ และให้กับคนที่แจ้งเบาะแส เราต้องช่วยกัน ต้องให้กำลังใจกันโดยเฉพาะตำรวจไทยคดีใหญ่ๆลึกลับซับซ้อนที่ผ่านมาตำรวจไทยจับได้หมดตอนนี้รู้ตัวหมดแล้ว ใครฆ่าใครจัดฉากเพียงแต่รอหลักฐานเท่านั้น จึงคิดว่าหากมีเงินรางวัลนำจับ และเงินรางวัลนำจับที่แจ้งเบาะแส มาล่อใจ คนร้ายอาจจะแตกคอกันและออกมาแฉให้ข้อมูลอย่างไรก็ตาม ความรู้สึกจากใจตนนั้นอยากบอกว่าน้องชมพู่ต้องไม่ตายฟรี เงินรางวัลที่ตั้งไว้เพื่อให้เป็นขวัญกำลังใจกับพลเมืองดีที่กล้าออกมาสู้ความจริง อยากฝากถึงผู้กระทำความผิด อยากให้คนทำผิดออกมาพูดความจริง กล้ารับผิดเชื่อว่าสังคมจะให้อภัย ถ้าหลังจากนี้ผ่านไป ความจริงปรากฏขึ้นมาเชื่อว่าสังคมจะไม่ให้อภัยเด็ดขาด เรื่องเวลาและการหายตัวของน้องชมพู่นั้นยืนยันว่าน้องเดินขึ้นเขาไปเสียชีวิตด้วยตนเองนั้นเป็นไปไม่ได้ ส่วนเรื่องคนคนเดียวนั้นจะอาศัยเวลาช่วงเช้าพาน้องชมพู่ขึ้นไป บนเขาภูเหล็กไฟก็เป็นไปไม่ได้เชื่อว่าคนร้ายทำงานกันหลายคน วันที่ 11 พฤษภาคม 63 เป็นไปไม่ได้ที่จะแบกน้องชมพู่ขึ้นเขาเพราะต้องมีคนเห็นดังนั้นตนเชื่อว่าน้องน่าจะเสียชีวิตตั้งแต่วันที่ 10 พฤษภาคม 63 ด้านล่างและมีการจัดฉากกัน